พลังงานใดกำลังหล่อหลอมตัวตนใหม่ของคุณ สวัสดีครับผม Welcome to my space นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jedda Healing Story นะครับผม วันนี้นะมาในหัวข้อพลังงานใดนะครับกำลังหล่อหลอมตัวตนใหม่ของคุณนะครับผม โอเค ก่อนเริ่มนะครับ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะครับผมทั้งของตัวผู้อ่านเองก็คือผมนะครับ และของเพื่อนๆทุกคน ที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม การอ่านเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะครับ ไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดนะครับผม อาจจะตรงบ้างตรงบางส่วน ตรงทั้งหมดหรือไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้นะครับผม เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผม เลือกรับเฉพาะพลังงานที่ดี พลังงานที่เป็นบวกไปนะครับผม อย่าซีเรียสนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยว หัวข้อในวันนี้คือพลังงานใดนะครับกำลังหล่อหลอมตัวตนใหม่ของคุณนะครับ ก่อนเริ่มเดี๋ยวผมขออนุญาต ดูก่อนว่าพลังงานใดที่ดึงดูดคุณเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม พลังที่ดึงดูดคุณเข้ามาชมคลิปคือพลังงานใด นะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตใช้สำรับนี้นะครับ โอ้โห ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ พลังงานของการต่อสู้ พลังงานของการต่อสู้ เนี่ย เลือดนักสู้ในตัวคุณนะครับ ที่ดึงดูดคุณเข้ามาชมคลิปนี้ นะครับผม โอ้โห ไม่ธรรมดาเนาะ มีความอึดนะครับ พลังงานที่อึด นะครับ อดทนสูงมากนะครับผม ไม่ว่าสิ่งแวดล้อมจะเป็นยังไงนะครับ แดดลมฝนนะครับ ไม่ได้กลัวอะไรเลยนะครับ เป็นพลังงานของผู้ที่มีความอดทน ผู้ที่มีใจต่อสู้นะครับ เนี่ย บางคนมีความดุในตัวเองด้วยซ้ำนะครับ ดุดันนะครับผม เนี่ย พลังงานนี้แหละ ดึงดูดคุณเข้ามาชมคลิป นะครับผม โอ้โห นะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเช็คพลังงานก่อนว่า ตอนนี้คุณเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้คุณเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมขอเปิด 5 ใบนะครับสำหรับนี้นะ ขออนุญาตเช็คพลังงานเพื่อนๆกันก่อนนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆเป็นยังไง นะครับ มีสภาวะอารมณ์หรือว่าเจออะไรมาบ้างนะครับ โอเค 1เหรียญเลยนะครับ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ ดีสำหรับคุณหรือเปล่านะครับผม มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มีผู้ยื่น โอกาสดีๆให้นะครับ อาจจะเป็น โชคลาภก็ได้นะครับ ทรัพย์สินเงินทอง นะครับ สิ่งที่มีคุณค่าโอกาสใหม่ๆ นะครับ ที่ เนี่ยมีผู้หยิบยื่นให้คุณ อาจจะเป็นโอกาสทองก็ได้นะครับ ไม่ว่าคุณกำลัง คิดจะทำสิ่งใดอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ ผมสัมผัสได้ถึง ความโชคดีนะครับ เนี่ยสิ่งที่มีคุณค่าเหรียญที่ใหญ่ มีผู้มอบให้ นะครับ หรือคุณสร้างเองก็ได้นะครับ โอ้โห เหรียญใหญ่มากนะครับ ใบแรก <coughs> 1เหรียญใช่ไหม 2เหรียญ เป็นคนที่ รักษาสมดุลเก่งนะครับ balance เก่ง ใช้ชีวิตบนกรอบหรือว่า ทรัพยากรที่จำกัดนะ เนี่ย บางคนนะ เกี่ยวอะไรกับการเงินไหม ทำงานเกี่ยวกับการ เงินหรือเปล่า หมุนเงินนะครับ หมุนเงินก็ได้ รักษาสมดุลก็ได้นะครับ ไพ่เหรียญขึ้นมานะครับ 2ใบแล้วนะ ต่อไปนะครับผม โอ้โห 5เหรียญเลยเหรอ บางพลังงานก็ยัง ติดขัดขัดสน นะครับผม ผ่านความยากลำบากมาหรือเปล่า นะครับ ความทุกข์ยากทรัพยากรที่จำกัด การเงินที่ฝืดเคืองไหม ก่อนหน้านี้นะครับ ประสบการณ์ของคุณ แต่ทำไมดูมีความสุข นะครับ 10ถ้วย มีความสุขเกี่ยวข้องกับ ครอบครัว นะครับ เดี๋ยวขอเปิดหมดนะครับ 10ดาบ โอเค <laughs> ตอนนี้นะครับผมเนี่ยใบแรกผมรู้สึกว่า มันกำลังดีขึ้นนะครับผม พลังงานของคุณนะครับ เหมือนมีโอกาส อะไรใหม่ๆกำลังเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับงานความสัมพันธ์นะครับผม หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ มันจะส่งผลดีกับตัวคุณ ผมรู้สึกว่ามันมีมือที่กำลังหยิบยื่นมาให้คุณแล้ว เหมือนถึงเวลาของคุณแล้วนะครับผม ถ้าก่อนหน้านี้นะ คุณหมุนเงินเนี่ย นะครับผม ความยากลำบาก ความขัดสน 5 เหรียญนะครับ คุณไปผ่านบทของความทุกข์ยากมาหรือเปล่า นะครับ การถูกกดดัน ถูกบีบนะ จาก สถานะหรือสภาวะของ ความไม่มี นะครับผมหนี้สินหรือเปล่าที่เคยรุมเร้าคุณก่อนหน้านี้นะครับ โอ้โห มันเป็น10ดาบเลยนะทุกคน สับ โอ้โห ขนลุกอีกแล้วนะครับผม ขออนุญาตใช้คำนี้นะครับผม 10 ดาบ ขออนุญาตใช้คำว่าวิบากกรรมนะ อันนี้ความเชื่อนะครับผม มันเป็นกรรมเก่าหรือเปล่า หรือว่าเป็นบทบาทยิ่งใหญ่ที่จะทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตตัวเองนะครับผม มันเจ็บมากนะครับ 10 ดาบ เจ็บมาก แต่ว่ามันก็จบ 10 ดาบ มันไม่มี 11 แล้วนะครับผม มันไม่มี 11 ดาบ ก็คือมันมากที่สุดแล้วแหละ กับการที่จะต้องเจออะไรกับบทบาทที่หนักหน่วงและก็โหดร้ายนะครับผม สภาวะ ความทุกข์ที่ โอ้โห เนี่ย ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้ก็แสดงว่าคุณเก่งมากนะครับ เป็นพลังงานที่อดทน เป็นพลังงานที่สามารถก้าวข้ามได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วถ้าคุณได้เจอคลิปนี้นะครับผม 10 ดาบ ไปผ่าน บทหนักของชีวิตมา ไม่มีที่จะให้เจ็บอีกแล้วนะครับผม โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับการเงิน บางคนนะไปเจอบางสิ่งบางอย่าง ทำให้เป็นหนี้สินก็เป็นไปได้นะครับผม หรือกำลังหมุนเงินอยู่ในช่วงปัจจุบันนี้ก็ได้ แต่ผมสัมผัสได้ว่ามันกำลังจะดีขึ้น มันมี1เหรียญเข้ามานะครับผม แล้วก็ มันมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับครอบครัว ก่อนหน้านี้นะ คุณอาจจะไม่ได้เป็นแค่คนเดียวนะครับ คนรอบข้างครอบครัวของคุณก็อาจจะเจอบทนี้ก็ได้ บทนี้เนี่ยก็คือเนี่ยบทของความทุกข์ยากความลำบากขัดสน นะครับ ความเจ็บปวดนะครับ เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่คุณ อาจจะเป็นคนรอบข้างรวมไปถึงครอบครัวของคุณก็ด้วยนะ ที่จะต้องร่วมกันเผชิญกับเนี่ยชะตากรรมเนี่ย ที่มันเกิดขึ้น นะครับผม หรือมองอีกมุมหนึ่งช่วงเวลานี้นะครับ มันกำลังดีขึ้น ครอบครัวก็กำลังมีความสุขมากขึ้น นะครับ ประมาณนี้นะ คุณอาจจะเป็น1ใน5 2ใน5 3ใน5นะครับ ก็เป็นไปได้หมด นะครับผม แต่สัมผัสถึง ความหนักหน่วงของชีวิตนะครับ ของคุณที่คุณไปผ่านมานะ เจ็บแต่จบนะครับผม เจ็บจริงนะครับ แต่ก็ จบจริงเช่นเดียวกัน มันถึงปลายทางนะครับผม ไม่ว่ามันจะหนักแค่ไหนนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับ จบบทเหมือนคุณจะต้องเดินทางต่อ นะครับผม สิ่งใดที่เคยผ่านมาก็ไม่เป็นไรนะครับ เก็บเป็นประสบการณ์ทิ้งไว้ข้างหลังนะครับ เนี่ย ปัญหาอุปสรรคความทุกข์ยากความขัดสนต่างๆ โอ้โห ไม่ธรรมดาเนาะ แต่ว่าเหรียญเนี่ย เหรียญขึ้นมาแล้วนะครับผม 10 ถ้วยก็ขึ้นมาแล้วนะครับ มันอาจจะถึงเวลาที่คุณจะได้รับอะไรดีๆหลังจากนี้นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับความสุขก็เป็นไปได้นะ โอเค พลังงานใดกำลังหล่อหลอมตัวตนใหม่ของคุณใช่ไหม มองเห็นแล้วแหละนะครับ <laughs> พลังของ10ดาบนะ กับ5เหรียญเนี่ย มันกำลังหล่อหลอม ตัวตนใหม่ของคุณนะครับผม โอเค 10 ดาบเลยนะ <laughs> 10 ดาบ 5 เหรียญ นะครับผม มีความเกี่ยวข้องกับครอบครัวคนรอบข้างนะครับ สิ่งที่คุณไปเผชิญมาก่อนหน้านี้ แต่ว่าช่วงเวลานี้เหมือน กำลังได้รับโอกาสดีๆ สิ่งดีๆนะครับผม โอเค พลังงานใดกำลังหล่อหลอมตัวตนใหม่ของคุณใช่ไหม พลังงานที่หล่อหลอมตัวตนใหม่ของคุณก็แสดงว่า ประสบการณ์พลังงานเก่าบทเรียนที่ผ่านมานะครับ ที่จะเป็นตัวหล่อหลอมใช่ไหม โอเค ความกลัวใช่ไหม ตัวนี้แหละเป็นพลังงานนะครับ ที่หล่อหลอมตัวตนใหม่ของคุณ 10 ดาบกับ 5 เหรียญนะครับ ใครที่ไปเจอสภาวะของความทุกข์ยากมานะครับ การถูกกดดันนะครับ จากรอบทิศทางไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินความรักความสัมพันธ์ ปัญหาอุปสรรคของชีวิต ใช่ไหมที่คุณไปเผชิญมา 10 ดาบมันไม่ธรรมดานะครับทุกคน ถ้าใครไปผ่านมาแล้วจะเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งเลย ลึกซึ้งจนแบบโอ้โห ไม่รู้จะพูดออกมาได้ยังไงใช่ไหมสำหรับคนที่ไปผ่าน10ดาบมานะครับ ความทุกข์ยากความทรมานนะครับ เงินก็ไม่มีใช่ไหม5เหรียญเมื่อกี้ ความกลัวทั้งหมดผมสัมผัสได้ว่าคุณได้ไปผ่านมาแล้วนะครับ แรงกดดันแรงเสียดทานจากสังคม คนรอบข้าง ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ มันผ่านมาหมดแล้วนะครับ ตรงนั้นแหละความกลัวจากประสบการณ์นะครับ คนที่ตกอยู่ในสภาวะของความกลัวมาก่อน นี่แหละคือพลังงานที่กำลังหล่อหลอมตัวตนใหม่ของคุณ นะครับผม เหมือนไปผ่านทุกความกลัวมาแล้วนะครับ ความกดดันทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อผ่านมาแล้วมันจะกลัวอะไรอีกใช่ไหม ในความกลัวของคุณนะครับผมอดีตนะ มันสร้างความหวังใหม่ นะครับ ดาวทะเลดาวทะเลคือ star the star ใช่ไหมถ้าเป็นไพ่ ดาว star ใช่ไหมดาวคือ star นะครับผมความหวังนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาอีกแล้วนะครับเหมือนคลิปล่าสุดก็ขึ้นมานะไพ่ใบนี้ พลังที่ กำลังหล่อหลอมตัวตนใหม่ของคุณใช่ไหมหนึ่งนะครับประสบการณ์ของคุณนะครับความเจ็บปวดความทุกข์ยากความขัดสน แรงกดดันนะที่อยู่ในความกลัวที่คุณไปผ่านมานี่แหละมันหล่อหลอมเข้ากับความหวังนะครับเป็นคนที่ ไม่ได้จมกับอะไรนะพลังงานของคุณนะครับผมไม่ว่า สิ่งใดก็แล้วแต่นะครับที่เข้ามาให้คุณได้ก้าวข้ามนะครับผมทุกความเจ็บปวดของคุณ มันมีความหวัง นะครับมันมีความหวังอยู่ลึกๆเพราะฉะนั้นเป็นคนที่ สามารถเยียวยาหัวใจตัวเองได้นะครับผมไม่ว่าเจออะไรมาหนักหน่วงแค่ไหนเป็นพลังงานที่มีความหวังพลังงานที่ไม่ดับ ไม่มอดนะครับผมเป็นพลังงานของเหมือนแมว9ชีวิตนะครับผมล้ม10ครั้งคุณลุก11ใช่ไหม ขออนุญาตนะครับผมคำว่าความหวังเนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ คุณล้ม10ครั้งนะครับแต่คุณลุก11ครั้ง เห็นไหมว่า คุณมีความหวังแค่ไหนใช่ไหม เลข31นะครับการเริ่มต้นใหม่นะครับจบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มใหม่ ความอุดมสมบูรณ์ก็ ขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นหัวใจของคุณที่มันเต็มอิ่มมันล้นมันฟูนะครับเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ในหัวใจคุณนั่นแหละ นะครับที่มัน หล่อหลอม กับความเจ็บปวดความกลัวในอดีตหล่อหลอมกับความหวัง นะครับผม หล่อหลอมกับหัวใจที่อุดมสมบูรณ์เนี่ย3สิ่งนี้แหละ นะที่กำลังหล่อหลอมตัวตนใหม่ของคุณนะที่ผมสัมผัสได้โอ้โห โอเคเดี๋ยวไปกันต่อนะครับผม ธรรมดาที่ไหนล่ะคุณน่ะ <laughs> 10 ดาบก็ไปผ่านมาแล้วนะครับผม5เหรียญก็ไปผ่านมาแล้วนะครับผมแล้วก็ สิ่งที่คุณผ่านมานะปัญหาอุปสรรคมันไม่ใช่ ระยะเวลาอันสั้นนะครับผม มันยาวนานอยู่นะ บางคนนะครับอาจจะเป็น6เดือน6เดือน12เดือน18 24นะครับ2ปีแล้วก็เป็นไปได้หรือเปล่า หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับผม6ดาบเนี่ยหมายถึงว่า มันยาวนานกับสิ่งที่คุณได้ไปเผชิญมานะครับผมพอมันยาวนานจนมันทำให้คุณเนี่ย เข้าถึง นะครับมันอย่างลึกซึ้งนะครับไม่ว่าคุณไปผ่านอะไรมานะ ความหวาดกลัวที่จะต้องเผชิญนะครับความเจ็บปวดความขัดสนปัญหาอุปสรรค นะชีวิตที่เหมือนมีแต่ข้อจำกัดนะครับผมคุณไป อยู่กับตรงนี้มาอย่างยาวนานนานมากนะครับ6ดาบ เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดต่อนะ2ถ้วยพลังงานของคู่ นะครับผม เหมือนคุณมี2พลังงานในตัวคุณไหม นะครับผม2พลังงานยังไงนะครับผมมันอาจจะมี ขั้วพลังงาน2พลังงาน ประมาณว่า พลังงานหนึ่งนะครับ ดิ่งดาวลงนะครับ ใช่ไหมดิ่งลงต่ำลงแต่ก็มีพลังงานหนึ่งของคุณนั่นแหละ ที่อยู่ในตัวตนของคุณอีกฝั่งหนึ่งดึงคุณขึ้นมา เสมอ นะครับเนี่ย พลังงานหนึ่งนะครับโดนอะไรมาใช่ไหมกดดันนะครับผมเหมือนมีความกลัวขึ้นมาใช่ไหมถ้วยหนึ่งเนี่ยแล้วก็อีกถ้วยหนึ่งมันเป็นความหวังสองพลังงานเนี่ยนะครับผมมัน balance ให้กันนะครับมัน balance ซึ่งกันและกันทุกครั้งที่ คุณล้มลงมันก็มีพลังงานที่ให้คุณลุกขึ้นมามันคือตัวตนของคุณนั่นแหละ พลังงานของ2ใน1ของคุณ นะครับผมหรือถ้ามองไปถึงอาจจะเป็นพลังงานของความรักความเมตตานะครับในตัวตนของคุณนะพลังงานของคู่ นะครับผม ขออนุญาตเปิดต่อ ไม่ใช่ไหมเนี่ยความสิ้นหวังความเบื่อหน่ายไปผ่านมาหมดเลยนะ ที่มันหล่อหลอมคุณนะครับผมเนี่ยสีไม้เท้าขึ้นมาแล้วนะครับผมแล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับที่มันหล่อหลอมมันอาจจะนำคุณไปสู่ความมั่นคงหลังจากนี้ก็เป็นไปได้นะ ความมั่นคงความสุข นะครับความสุขจากตัวเองสุขกับปัจจุบันขณะไม่ว่าผ่านอะไรมานะครับผมก็ยอมรับเรียนรู้ก้าวข้าม มันมีไพ่ความสนุกสนานและก็ความมั่นคงขึ้นมาด้วย โอ้โห The Sun ขนลุกอีกแล้วนะครับ ใครเข้ามาชมคลิปนี้บ้าง ไม่ใช่พลังงานธรรมดาด้วยนะ พลังงานของคุณ เจิดจ้าส่องแสงสว่างนะครับ ไปทั่วทุกสารทิศนะครับ แล้วก็เนี่ยพลังงานที่กำลังหล่อหลอมตัวตนใหม่ของคุณนะครับผม The Sun นะครับ ทุกท่าน มี The Sun ขึ้นมากับ Devil ไม่ว่าตัวตนใหม่ของคุณนะ หลังจากนี้ที่สัมผัสได้ ที่มันกำลังหล่อหลอมจากอะไร จากปัญหาอุปสรรคนะครับ ที่อยู่มาอย่างยาวนาน ความเบื่อหน่าย ความกลัว ความขัดสนต่างๆ เนี่ยสิ่งนี้นะครับ มันหล่อหลอมคุณนะครับผม แล้วก็มันจะนำคุณไปสู่ความสุข ความมั่นคง หลังจากนี้นะ เหมือนคุณไปจบบทเรียนใช่ไหมเมื่อกี้ 10 ดาบนะ เหมือนไปเรียนรู้บทของความหนักหน่วง บทของความเจ็บปวดมา แล้วก็มันจบบทแล้วนะครับ 10 ดาบ มันไม่มีอะไรหนักไปเกินกว่านี้ แล้วก็คุณได้เรียนรู้ ได้อยู่กับสถานการณ์นั้นมาอย่างยาวนานจนมันลึกซึ้งนะครับผม แต่ก็พลังที่นำพาคุณมาเรื่อยๆ มันก็คือความหวัง ความรักนะครับ ความเมตตา ความอุดมสมบูรณ์ในหัวใจคุณนะครับผม ไม่ว่ามันจะเบื่อหน่ายขนาดไหนนะครับผม คุณก็ดึงพลังด้านความหวังของคุณขึ้นมา เพื่อที่จะดับอารมณ์ความรู้สึกนี้ แล้วก็ก้าวข้ามอยู่สม่ำเสมอนะครับ แถมยังเป็นคนที่มีความสนุกสนานในพลังงานนะครับ ไม่ว่าเจออะไรมา มันก็มีตัวตนของคุณ อีกตัวตนหนึ่งที่มีความสุขนะ เป็นตัวตนที่ผ่อนคลาย เป็นตัวตนที่เยียวยาหัวใจตัวเอง แถมพลังของคุณมันไม่ได้ธรรมดานะครับผม มันคือ The Sun นะ พลังงานที่ยิ่งใหญ่ส่องสว่างนะครับ <coughs> แล้วก็ไม่ว่าก่อนหน้านี้นะ คุณไปเจอเดวิลมาหรือเปล่า ทั้งสภาวะอารมณ์นะครับ ความคิด การถูกผูกมัดด้วยอารมณ์ความคิด การยึดนะกับบทใดบทหนึ่งหรือว่าความสัมพันธ์นะครับ การผูกกับบางสิ่งบางอย่าง หลังจากนี้แหละ The Sun ขึ้นมาแล้วนะครับผมตัวตนใหม่กำลังหล่อหลอมเนี่ย มันเป็นพลังงานที่ส่องสว่าง พลังงานของความอุดมสมบูรณ์หลังจากนี้ การก้าวข้ามทุกความกลัวทุกความผิดหวังนะ ไปเรียนรู้มาอย่างลึกซึ้ง แต่ว่าเดวิลก็ยังขึ้นมาอีกนะครับผม และก็ <coughs> ไม่ว่าหลังจากนี้นะครับผม จะมีบทใดเข้ามาล่อลวงคุณนะครับผมเนี่ยมีไพ่เดวิลขึ้นมา อาจจะเป็นสภาวะอารมณ์ ความอยากการยึดติด การหวยหาหรือว่าคำนึงถึงสภาวะอารมณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่จะเข้ามาหลังจากนี้ผมสัมผัสได้ว่ามันจะไม่มีบทใดที่จะล่อลวงคุณได้แล้วนะครับผมเพราะว่า The Sun ขึ้นมา คนที่เคยเจ็บปวดมามากๆนะครับ จะเข้าใจว่า ยึดอะไรไม่ได้เลยนะครับผมลงหลักปักฐานกับความรู้สึกความสัมพันธ์ใดไม่ได้เลย นะครับผมมีแต่ความทุกข์หรือเปล่าบทบาทที่คุณได้ไปเผชิญมานะ เนี่ยทั้งเดวิลทั้งสี่ถ้วยใช่ไหม หนักหน่วง นะครับประสบการณ์ที่หนักหน่วงของคุณนั่นแหละ ที่กำลังหล่อหลอมตัวตนใหม่ของคุณ นะครับหลังจากนี้ตัวตนใหม่ของคุณอาจจะเป็นคนที่ทรงพลังมากขึ้นนะครับผมไม่ได้เกรงกลัวสิ่งใดนะครับ ม่านหมอกใดก็ไม่สามารถที่จะปกคลุม สายตาของคุณได้แล้วต่อจากนี้ไปนะครับผม โอ้โห The Sun ขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวขอคำแนะนำจากไพ่นะ ขอเปิดต่อเลยนะครับขออนุญาตเปิดต่อเลยนะ อ้าวเห็นไหม หนึ่งเหรียญขึ้นมานะครับผมโอ้โห <coughs> ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะหลังจากนี้ นะครับผมให้คุณทำด้วยความตั้งใจนะครับมือที่หยิบยื่นให้มันเป็น เหมือนการหยิบยื่นให้ด้วยความตั้งใจนะครับด้วยความบริสุทธิ์ด้วย อธิบายไม่ถูกแต่สัมผัสได้ถึงความตั้งอกตั้งใจ นะครับไม่ว่าทำอะไรหลังจากนี้นะครับผม ให้ ทำด้วยความตั้งใจนะครับทุกการกระทำเรานะครับผมทำให้มีคุณค่าเหมือนเหรียญที่อยู่ในมือ นะครับผมเนี่ย เหรียญนี้นะครับมีรากด้วยมันอาจจะ เป็นการปลูกพลังงานใหม่ของคุณก็ได้นะครับหลังจากนี้ปลูกพลังงานที่มีคุณค่าพลังงานที่งดงาม นะครับผมเข้าอกเข้าใจตัวเองไม่ว่าผ่านอะไรมานะครับให้อภัยตัวเองนะ เยียวยาหัวใจตัวเองนะครับเริ่มต้นใหม่ นะครับรอ หล่อหลอมตัวตนใหม่ของคุณนะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาทุกความเจ็บปวด ทุกบทบาท ทุกๆเดวิลนะครับผมทุกๆความขัดสนนะครับผมหลอมรวมนะครับเป็นหนึ่งเดียวเหมือนเหรียญเนี้ยนะครับแล้วก็ปลูกพลังงานใหม่ให้กับตัวเอง หลังจากนี้ให้มันเจริญงอกงามนะครับ เห็นคุณค่าในตัวเองนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งตามใครอีกต่อไป ใช้ชีวิตให้มีความสุขบนพื้นฐานของความถูกต้อง มีคุณค่าเห็นความงดงามในใจของตัวเองไม่ว่าหน้าตาเราเป็นยังไง ไม่สำคัญเท่ากับหัวใจและก็ความรู้สึก ข้างใน นะครับผมเนี่ยสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำโอกาสดีๆก็กำลังจะเข้ามาก็กำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะครับผม The Sun ขึ้นมาทุกอย่างที่มืดมนก่อนหน้านี้นะครับผมหลังจากนี้ มันจะส่องสว่างสิ่งใดที่ติดขัดคลุมเครือนะครับ ปัญหาที่หาทางไม่ออกไม่มีทางออกนะครับขออภัยไม่มีทางออกติดขัดทุกๆสภาวะอารมณ์นะครับผม The Sun ขึ้นมา1เหรียญก็ขึ้นมาหลังจากนี้อาจจะมีความสุขที่กำลังขับเคลื่อนมาหาคุณก็ได้โดยที่คุณจะต้องเริ่มต้นที่ตัวคุณก่อนนะครับเริ่มต้นที่ใจเรา นะครับเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่ว่าทำอะไรหลังจากนี้นะครับผม นะ ทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ทำด้วยหัวใจที่งดงาม นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ โอเคถ้าวันนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดนะขออภัยมาด้วยนะครับผม การอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะครับอาจจะตรงบ้างตรงบางส่วนนะครับหรือไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเลือกรับเฉพาะพลังงานที่ดีพลังงานที่เป็นบวกไป นะครับผมแล้วก็เนี่ย ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับผมลาไปด้วยไพ่เดอะซันนะครับผมหลังจากนี้ขอให้ พลังงานของคุณนะครับส่องสว่างเจิดจ้าที่สุดเท่าที่จะเคยเป็นมาเหมือนเดอะซันที่สาดส่องไปทั่วท้องฟ้านะครับผมสว่างไสวงดงามสิ่งใดที่ เร้นลับซับซ้อนคลุมเครือก็ขอให้เปิดออกมาเหมือน The Sun ตัวนี้นะครับผมขอให้ความชัดเจนเกิดขึ้นมาในหัวใจของคุณไม่ว่าทำอะไรก็มีเป้าหมายมีทิศทางที่ชัดเจน ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย